เป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ
บรรยากาศยกสะดุ้งบ้านเฮามาให้เพิ่งมองเก่า
ที่แรกยกค่อยๆจังหวะสี่ยกแง้ง
นั่น
หนวกมันทัน
ท่านบ่ล่ะ
ดุ้งบิดน้ำ
บ่ทันอยู่ ว่ามันไปแล้ว
เล่งเลย
มากับหลานเพิ่นสองคนค่ะ ป้ากับหลาน เพิ่นก็เปลี่ยนกันยก อ่ะ ซุ่มได้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ตั้งไปหมองเดียวนี่เนาะ ตั้งถึงขึ้นหมองเดียวนี่
นะ
บอกกูได้ยังไงว่าขึ้นสูงแต่
โดดเก่งเนาะ
อันย้อนเร็วกว่านี้อันย้อนเร็วกว่านี้ทันอยู่ ว่ามันมันบ่ติงไหม
ก็ออกเร็วโพด
มันบ่ติงมันมันบ่ถือมันบ่ต่ำสะดุ้งเลยนะ
โอ้ยปลากันได้เนาะพี่น้องเอ้ย
ย้อนเห็นที่เรื่องงานสะดุ้งเส้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ๋อแอมมันไปใส่วะ แล้วไปใส่ได้ยัง
อีหลีล่ะ
มันหกเลยดิ
อุ้ยตัวนี้คือตัวใหญ่เลย
ว่ามันปลา ไข่
ปลาไข่ตัวนั้น จังดียังมีปลาไข่ให้ปิ้ง อืดอืดอืด นั่น ต่ำอีหลีตัว มันมันต่ำเขาเนาะ ยังดีได้ยังอยู่ มัดมือแล้วมันเอาปลาคักขนาด
ถึกเบิดมือนี่อยู่นี่ ถึกตั้งเสาจะมาหมด พอหอนยกขึ้นเลยบาทแรกบาทสองแล้วก็ได้สองสาม
อืม
ร้อยน้ำเล่นน้ำอยู่บ่สันให้ได้ป่ามันสิถึงเขาพุดจอบประจอบอยู่บ่สัน
อ๋อ
ตัวเดียวนี่ติ
ตัวเดียวกับไปจ้อยหันดิยังอยู่ ไปอยู่บ่พี กูชวนมาเมื่อวานก็บ่มา
อยู่ขอบเพราะอย่างมันกำลังเข้ามาเข้ามามันกลางอะไร
มื้ออื่นนี่ละข่อย
สะดุ้งแห้ง
ว่าตัวมึงให้มันดังมึงให้มึงจุ่มลงเลิกโพดมัน มันอัน
ตำขาสะดุ้งไหม ตำ
มันออกไปก็มี แลนกายเนาะ มึงจุ่มลงสะดุ้งลงเลิกโพดแบบนี้มันท่วมบ่อ มันก็ไหลน้ำไหลท่วมบ่อมันก็ตื่น
มันมา
กูบ่ได้กูบ่ได้ลงเลิกปานนั้น
มันมา
กูบ่ได้ลงเลิกปานนั้น
น้ำไหล เขาก็ว่างวิทย์ป้าหยาเนาะก็วิทย์ป้าหยาพอดีมันน้ำไหล
ขานี่มันพอดีวิดหันทิ่มลงแฮะๆป้าหญ้าหัน ให้มันเลิกไหล
เอาไว้ไว้ไว้โอ๊ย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 อีพ่ออีแม่เอ้ยโอ๊ย มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ ค่อยตกใจปลา โอ้ย คักคักคัก
โอ้ขนาดออกหลายนี่ยังหลายอยู่ ว่าอยู่มันคือหนัก
เป็นนักๆนะเนาะ ได้อยี่ดอกกิโลหนึ่งนี่ ได้อยี่ดอกกิโลพุ่นละ เป็นกิโลเลยแหละ
โอ้บินกับผมเข้าบ่ได้
<laughs> โอ้ยช็อตเด็ดช็อตเด็ดจ้า คักคัก
ยอกเด้อ ยิงกระตื้นโหดผมเข้าบ่ได้เลย
โอ้ออกซะละเนาะ อันทุงแยงกับอันอันปากมันแคบเนาะ
หลายนะ
หากระเทยนะ กินมักสมนี่บ่ต้องห่วง กินป๊อด
นั่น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 ออก
ออกจักโตจุ้ย
เต้นใช่ปะ
ออกจักโตจุ้ย
เต้น
สองออกตัวนึง
แม่ใครอยู่เด้น่ะ แม่ใครอยู่
ว่า เต้นแต่ว่า
แห่งสีคำแห่งสีถึกแล้วเนาะบัดนี้
ย้อคอยโพด
นะต่ำขาขึ้น บ่หลอดได้เนาะ บอกสูงเลย
แมงจักโตนั่น
ฮะหาตัว
ห้า
ฮะ
หาตัว
ห้าตัว
ที่มันบอกเนาะ ดูเขียนมาทางเหมือนดูอยู่
บ่บ่ไปจากตัวได้เนาะ
บอก ตัวไข่ ปลาโพกบ่นี่ ปลาโพกได้อันหนึงอะมัน ปลาโพกก็มีเด้
ตัวตัวหนาสันๆบ่
ว่ามันสิขมขมกปลาแข็ง
อ่า
มันปลาปกตัวนี้เห็นไหม ตามพวกทางนั่นถือขอบ
ว่าตัว
ขอบถือขอบ
ว่าสิเต้นอยู่มันคอยโพด
ฝนตกปากมาน้ำฝนนั้น
อันพวกขอบมันกับ ผ่าน มาไหมมาไหม
ไปทายทัน แหน่สดเด็ด จุงปงเจงเปงอยู่ นั่งเล่นนั่งหัวอยู่ ที่สิยกกล่องขึ้นมาถ่ายเพิ่นเนาะ เอาเอา ทาบัดไหมรุ่นรุ่นรุ่น ม่วนเด้ยกสะดุ้งมื้อนี้ ไผก็ได้สู้คนจอบอ้าว มีข่อยนี่ละ ข่อยนั่งทายข่อยบ่ได้ยก ยามมื้ออื่นสิจัดการมัน ฮะได้ละบ่
เตี้ยอยู่หรอกมันเป็นหมู่เป็นหมู่ซื่อ
มีซูมไปพี่น้องมันบ่ค่อยชัดแหม มันได้เป็นหมู่เกือบโลไปแล้ว เอาไง บาดได้พี่น้องเอ้ย คักเด้เนาะ เออนี่ละ จัดการมัน หกตัว ติ่งโมคิงเลยตัวนี้ ว่าแม่มันเหย้าบ่ มันคือบ่ติ่งโมคิงเลยแหม ตัวนี้ บรรยากาศ ตึกสะดุ้ง มวนหลายคนก็หลายลังมาแล้ว
โอ้เขามันเอาเอาแต่แท้ ข้อยบ่อยากให้ลูกข้อยลงหาข้อยสั่งมันตาย ทางฟังพี่ก็คักเนาะ โอ้
เอา
มีตัวเดียวผัดโดดออกจ้อย เก่งอยู่เนาะ ว่ามันเพิ่นเหย้าบ่โทษบ่ท่ายังเก่งอยู่
โดดดีเถอะ ตัวเดียวนึงกระโดดดีดีนั่นทั้งคุณกระโดดคือกัน อันเด เพื่อว่ามีได้ แต่คือเก่าอ่างห้วยผึ้งบ่เก่านี่ละ อ๋อออกจ้อย
ผุดข้างหลังข้างหลังข้างหลังผุดข้างหลังผุด ข้างหลังผุด
แล่นบ่ทันแหละ ไปบ่ได้
โอ้ยเอาดูว่าตักนั่นน่ะนะ
ข่อยก็แล่นสอดซ้ายสอดขวาอยู่พี่น้องถือมันถือลาดกันไหมค่ะ ถือลาดกันก็เลย จะสิว่าจังได สิทายฟังนั่นไกคือฮอดฟังนี่ <laughs> สองจิตสองใจ นี่แล้วช่วงบ่ายมันเริ่มสิถึกแล้วเนาะ อ้าวไปแล้ว เสียดายเด้ แค่คอยตื่นเต้นน้ำ แม่นตื่นเต้นอย่างนี้ตื่นเต้นมันไปไหมเสียดายน้ำ <laughs>
ยายอยู่บ่ยาย
งาน บัดนี้ได้ตัวหนึง ตัวหนึ่งก็เอาตัวว่าแต่มันถึก สายดังนั้นได้บ่ บ่ได้ได้แต่ดังหนาเนาะ นึกว่ามันติด ใบไม้ นั่น เบิ่งแหน่
ทำการแสดงหน่อยสิ
<laughs> จะแม่นคักเนาะ โอ้ยหมานหมานเด้อ นี่ล่ะปลาอ่างห้วยผึ้ง มามือใดก็ได้มือนั่น ปลาละครึ่งกิโลจักโตก็จ้านะ โอ้ยหกโตครึ่งกิโลเนาะ เกือบเกือบ <laughs> มันตัวใหญ่เนาะค่ะ ปลางามงามเด้ เบิ่งเนี่ย นั่น นั่น บาปมันถือมันกระถือเนาะ
เก่งแหละ
<laughs> ฟื้นแล้วปลาก็ได้ไข่อยู่ดอกเนาะนะไปจ้อย
ไก่ให้
เสียดายดิ เฮ้ย ตัวหนึ่งโดดดีดี มันหาวอหย่างมันตื่นแล้วนะตื่นจากนอกน้ำ นั่น <laughs> ตัวเดียวตัวเดียวกันยังดีเนาะตัวใหญ่
มันเข้าง้อมแล้วเนาะ
มันถือกอยู่ เห็นบ่ค่ะ <laughs> งานพายุ หนึ่งตัว เก็บไปเรื่อยๆ บรรยากาศก็ดี
ค่ะค่ะแล้วก็ขึ้นมาหาเฮาดอก
ทั้งพี่กระถือคือกัน บาทสามบาทจีคือกันจ้ะ บรรยากาศ หน้าอ่างห้วยผึ้งเฮาบ้านลุงแสงพี่น้อง นะ อู้เบิ่งแน่ มันมามันก็มาเทื่อละสามเทื่อละสี่เนาะ ตักอ้าวมันมาแล้วก็ได้ บรรยากาศก็ดีดีเด้ น้ำก็บ่ไหลดอกจ้ะ แต่ก็พอได้เก็บได้ ว่าปิ้งอยู่ดอก
ฮัลโหลคือช่วย คือบ่เต้นวะคือคือหูแต่ ซื่อๆอยู่
ถือกอยู่ปานละโต ก็ดีกว่าบ่ถือกเนาะพี่น้อง หาอยู่หากินไปจั่งซี้ล่ะดีกว่าซื้อเขา ซื้อเขาหลายก็บ่ไหวล่ะ
แต่คิ้วหลายเหมือนนอนละลายอยู่